ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ตายแล้วก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ มีแต่บุญบาป ความดีความชั่ว ที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เมื่อชีวิตนี้น้อยนัก ผู้มีปัญญามีสัมมาทิฏฐิ ก็คิดไปทางหนึ่ง ผู้เบาปัญญามีมิจฉาทิฏฐิก็คิดไปอีกทางหนึ่ง พวกผู้มีปัญญามีสัมมาทิฏฐิคือ ความเห็นชอบ ก็จะคิดได้ว่าชีวิตนี้สั้นนัก อีกไม่เท่าไหร่ก็คงจะตาย ตายแล้วก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ และสิ่งที่จะติดตัวเรานั้น ก็คงจะมีแต่บุญ และบาป หรือความดีความชั่วเท่านั้น พวกผู้มีปัญญาคิดเช่นนี้จึงเร่งทำความดี ส่วนพวกผู้เบาปัญญา มีมิจฉาทิฏฐิ คือความคิดเห็นผิด ก็จะคิดว่าชีวิตนี้สั้นอีก ไม่เท่าไหร่ก็จะต้องตาย มีวิธีใดจะให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองก็ต้องรีบหา ไม่มัวคำนึงว่าจะผิดหรือถูก ถูกผิดก็ช่าง ให้ได้ก็พอใจแล้ว พวกผู้เบาปัญญาเช่นนี้จึงทำบาป ทำความไม่ดีได้เสมอ ชีวิตนี้สำหรับบุคคลสองประเภทดังกล่าว มีคุณ มีโทษแก่สองฝ่ายแตกต่างกัน เป็นไปตามทิฏฐิ อย่าเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิที่โฉดเขลาเบาปัญญาเลยนะครับ เพราะจะทำให้ชีวิตนี้ ให้สูญเปล่า ไม่อาจหนีพ้นมือที่น่าจะสะพรึงกลัวแห่งกรรม ไม่ดี อาจได้เข้าไปอยู่ในความโอบอ้อมทนุถนอมของมือที่อบอุ่นแห่งบุญ คือกรรมดี โอกาสอันดีนี้ ที่มีอยู่น้อยนักเพียงชั่วชีวิตอันน้อย ก็จะผ่านไปอย่างไม่อาจเรียกกลับคืนได้ กรรมไม่ดี ที่ทำไว้ ก็จะแห่หอม เข้าประชิด แล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในชีวิตนี้ ชีวิตของผู้ที่ไม่รู้จักวิ่งหนีกรรม มาเป็นผู้มีปัญญา มีสัมมาทิฏฐิ ชีวิตอันน้อยนี้จะได้ไม่สูญเปล่า จะได้สามารถใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ คือหนีไกลจากกรรมไม่ดี และได้กรรมไม่ดีนั้นที่กำลังติดตามตัวเราทุกคนอยู่นั้นมีมากมายนัก ทั้งที่หนักและเบา ทั้งที่จะทรมานชีวิตเรา ไม่หนักหนา ทั้งที่จะทรมานเรา จนแทบไม่ว่าจะรับไม่ไหว ทั้งที่เราอาจจะรับไม่ไหวจริงๆด้วย การคิดดี พูดดี ทำดี เพียงทำสามประการนี้ ให้สม่ำเสมอ ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน ก็จะสามารถหนีมือแห่งกรรม ไม่ดีได้ มือแห่งกรรมไม่ดีนี้จะไม่สามารถ ตะครุบไว้ในอำนาจ ได้บาปกรรมใดๆ แม้ได้กระทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติ จะไม่ให้อาจตามสนองได้ง่ายๆ ในภพชาตินี้ อย่างมากก็จะเพียงไล่ตามตะครุบอยู่อย่างหมายมั่น และ จะทำให้ได้สำเร็จนั้นไม่มี ถ้าเราคิดดี พูดดี และทำดีเสมอ ทุกวันนี้มีตัวอย่างผู้ที่ถูกมือแห่งกรรม ตามทันจับได้มากมาย คนสวย คนงาม ถูกมือของกรรมร้ายทำให้กลายเป็นคนสิ้นสวย สิ้นงาม ทนความรู้สึกของตนเห็นรูปลักษณ์ของตนด้วย ความเจ็บปวดแสนสาหัส บางคน แขนขาบริบูรณ์ ถูกมือของกรรมทำร้าย ทำให้กลายเป็นคน เหลือขาครึ่งเดียวบ้าง ขาข้างเดียวบ้าง คนบางคนมีลูกรักดั่งดวงใจ ลูกออกจากบ้านไปก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย มือของกรรมร้ายปลิดชีวิตของเขา แล้วอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต กลายเป็นศพคอขาดก็มี ไส้ทะลักก็มี คนบางคน นอนหลับอยู่ในบ้านเรือนตน ด้วยความรู้สึก ปลอดภัยแท้ๆ แต่ก็กลับมีมือของกรรมร้ายเอื้อมเข้าไป ห้ำหั่นถึงฟูกที่นอน เสียเลือด เสียเนื้อ และเสียชีวิต นี่คืออำนาจร้ายแรงแห่งกรรม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดในโลกใบนี้ เราก็หนีผลของกรรมที่เรากระทำไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาเราที่ตายไปแล้ว ผลของกรรมจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ขอให้ทุกท่าน จงหมั่นทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญนั้นจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะครับ น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผลบุญคุ้มภัยแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ